สวัสดีครับผมกระต่ายไทบ้านฟาร์มเมอร์นะครับ พวกเราเกษตรกรรุ่นใหม่ที่สนใจในการทำเกษตรอินทรีย์นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาสอนไม่ใช่สอนนะครับมานำเสนอเทคนิคนะครับในการปลูกกล้วยที่เราใช้กันในฟาร์มไทบ้านฟาร์มเมอร์ของเรานะครับเพราะช่วงนี้ฤดูฝนนะครับจะเข้าฤดูฝนแล้วหลายๆท่านก็คงอยากจะหากล้วยไปปลูกเอาไว้เผื่อที่จะรองรับน้ำฝนลงมานะครับก็จะได้ไม่รดน้ำยุ่งยากนะครับแล้วบางคนก็เจอปัญหาว่า ขุดหลุมกล้วยขนาดไหนแล้วต้องใช้ปุ๋ยอะไรยังไงรองก้นบ่อยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าที่ไทบ้านฟาร์มเมอร์ของเรานั้นมีเทคนิคการทำยังไงนะครับอันดับแรกนะครับก็คือหลุมนะครับหลุมเราจะขุดประมาณ ห้าสิบคูณห้าสิบนะครับก็คือหน้ากว้างห้าสิบเซน ยาวห้าสิบเซนนะครับลึกก็ประมาณสักคืบหนึ่งหรือถ้าใครกลัวว่าขึ้นโคลนเร็วก็เอาสัก ห้าสิบเซนนะครับแต่ของเราเนี่ยเราใช้รถแมคโครเล็กนะครับ ขุดเพราะว่าอันนี้เราปลูกบนคันบ่อไอ้คันบ่อรอบที่ของเรานะครับก็จะเป็นถนนถ้าเราสังเกตนะครับตรงถนนเนี่ยมันจะเป็นดินลูกรังนะครับ เป็นดินลูกรังเนี่ยเป็นหินมากนะครับแล้วคนจะบอกว่าเอ้ยดินเป็นหินเป็นดินเหนียวขนาดนี้จะปลูกอะไรติดนะครับเราก็อยากจะบอกว่าดินเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การปลูกพืชผลทางการเกษตรเนี่ย ไม่ดีแต่สิ่งที่ทำให้การปลูกพืชผลทางการเกษตรเนี่ยดีก็คือการเข้าใจเรื่องอินทรีย์วัตถุนะครับ วันนี้ก็เลยมานำเสนอว่าเราทำหลุมอย่างนี้ เราทำหลุมอย่างนี้แล้วเวลาเราใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยของเราเนี่ยก็คือปุ๋ยหมักพืชสด ปุ๋ยหมักพืชสดของเราเดี๋ยวเราจะบอกว่ามีขั้นตอนการทำยังไงก็โดยการทำใช้สูตรของอาจารย์ธงชนะพรหมินะครับแล้วก็มีการคุยเพิ่มเติมกับพี่ตั้มนะครับฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ส่วนการใส่ปุ๋ยก็คือเราขุดหลุมแล้วนะครับเราขุดหลุมขนาดเนี้ยห้าสิบคูณห้าสิบลึกประมาณศอกหนึ่ง แล้วเวลาเราเอาปุ๋ยหมักพืชสดมาเราจะไม่เอาลงก้นหลุมทีเดียวเราจะโรยรอบๆปากบ่อ บ่อหลุมนี้ แล้วเราก็จะเอา ปุ๋ยบางส่วนโรยใส่ก้นแค่นี้ไม่ไม่ใช้เยอะนะครับประมาณถ้วยหนึ่ง แล้วพวกปุ๋ยหมักเราก็จะโรยไว้อย่างนี้เพราะเวลา เราขุดดินมาถมเนี่ยดินกับปุ๋ยเขาจะคลุกเข้ากันก็จะไม่เสียเวลาแล้วอีกอย่างก็คือมันจะไม่เกิดการหมักของปุ๋ยที่ก้นหลุมทำให้ ปุ๋ยเนี่ยมันไม่ทำให้เกิดความร้อนแล้วรากพืชมันก็จะไม่เน่า แต่ก็จะมีอีกขั้นตอนหนึ่งก็บางคนอาจจะมองว่ายุ่งยากแล้วเราก็เอาต้นกล้วยมา กล้วยอันนี้เราชำในถุงแล้วก็เอาหน่อกล้วยมาชำในถุงเพื่อที่จะ ให้เขา เจริญเติบโตได้ดีในระดับหนึ่ง นี่นะครับเอาหน่อกล้วยมาก็ตั้งอย่างเงี้ย ตั้งอย่างเงี้ยแล้วเอาจอบมา ถาก ก็ถากมาเลย ก็ตรงไหนที่เราโรยปุ๋ยเราก็ถากมาใส่ ก็จะเห็นว่าพอเราถากมาใส่เนี่ย ดินมันก็จะคลุกเคล้ากับปุ๋ยของเรา เข้ากัน เนี่ยดินจะคลุกเคล้ากับปุ๋ยของเราเข้ากันถากมาถมยังไม่ต้องถมขึ้นมาเต็มเยอะ เนี่ยยังไม่ต้องถมขึ้นมาเต็มเยอะแล้วพยายามถากให้ อ่าบริเวณเนี้ยมันเป็นแอ่งนะ บริเวณเนี้ย รอบๆของเขาเนี่ยห่างออกมาสักปลายใบเขาถึงไหนเนี่ย ให้มันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยให้มันเป็นอย่างเงี้ยจะสังเกตว่าดินดินของเราเนี่ยจะเป็นดินเหนียวทำไมเราถึงทำอย่างนี้เพราะว่า ดินของเรามันเป็นดินไม่ดีมันเป็นดินเหนียวที่คนบอกว่ามันเป็นหินแล้วมันปลูกพืชยาก เราก็เลยต้องทำอย่างนี้พอได้อย่างเงี้ย ปุ๋ยก็จะอยู่บริเวณรอบ เดี๋ยวรากเขาจะออกมากินแต่เท่านี้ยังไม่จบเราก็จะเอาอินทรีย์วัตถุอีกตัวหนึ่งก็คือ เค้กอ้อยนะครับเค้กอ้อยเนี่ยได้มาจากโรงงานน้ำตาลโอ้เหนื่อยทั้งพูดทั้งขูด เอาเค้กอ้อยมา เค้กอ้อยเนี่ยก็จะมีพวกน้ำตาลอยู่ด้วยมี ราขาวอยู่ด้วยเนี่ย ก็แต่ถ้าเค้กอ้อยมาเนี่ยมันก็จะมีความร้อนอยู่เราจะเอาไปใส่โคนพืชเลยไม่ได้ มันจะมีความร้อนอยู่ถ้าถ้าเราเอาไปใส่โคนพืชเลยเนี่ยรากเขาจะไหม้แล้วก็ตายในที่สุดเราก็เอา เค้กอ้อยมาโรยรอบๆตรงนี้อย่างนี้ โรยรอบๆอย่างนี้ ไม่ได้เอาคุกมาไม่ได้เอาถังมา โรยรอบๆไปจนทั่ว โรยรอบๆไป ดักเลย พอดีอันนี้เขา เอามาทิ้งไว้เพราะว่าเมื่อวานฝนจะตกแล้วจะเอารถขึ้นไปไม่ได้เพราะว่าดินของเราถนนเป็นดินเหนียวถมใหม่ เราต้องทำอย่างนี้ไว้ก่อน ก็พอดีเลย เราก็เลยมีโอกาสได้ทำวิดีโอ สาธิต การปลูกกล้วยของไทบ้านฟาร์มเมอร์ของเรา ก็โรยรอบๆถ้าใครมีถังก็ง่ายหน่อย ใส่ประมาณเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ว่ามีเยอะมีน้อยขนาดไหนถ้าไม่มีเค้กอ้อยก็เอาปุ๋ยคอกก็ได้ ถ้าไม่มีเค้กอ้อยก็เอาปุ๋ยคอกก็ได้ ก็เพื่อที่จะ อ่าทำให้อาหารของพืชเนี่ยมันเพียงพอเวลาเขาจะเจริญเติบโต อันนี้ผม เห็นจากที่สวนเดิมที่ผมปลูกเนี่ย ผมก็ใช้เค้กอ้อยนี่แหละมาทำก็กล้วยเขาก็ชอบนะ เจริญเติบโตได้ดีต้นใหญ่ลูกอวบ อันนี้พันธุ์ที่เรามาปลูกเนี่ยเป็นอ่ากล้วยหอมทอง ใส่ไปพอประมาณนึง อันนี้ผมมีเยอะ ผมมีเยอะผมก็ใส่เยอะหน่อย เพราะผมขี้เกียจใส่ปุ๋ยหลายรอบ พอเราใส่ รอบๆจะสังเกตว่าการใส่ปุ๋ยของผมเนี่ย จะไม่ได้ไปโดน โดนโคนกล้วยโดนรากกล้วยเท่าไหร่เพราะว่าตอนเนี้ยมันยังมีความร้อนอยู่ แต่ถ้าทิ้งไปสักพักเนี่ยเขาก็จะเย็นลงแล้วมันก็จะเป็นอาหารของพืชพร้อมทานแล้วจากนั้น เราก็เอาดินข้างๆมาถม เนี่ยถมไปเลย ขุดมาถม ให้ดินเนี่ยปิดเค้กอ้อยให้หมด เพื่อที่จะ เค้กอ้อยเขาก็ถ้าเขาอยู่ในดินเขาก็จะเกิดการ ย่อยสลายจุลินทรีย์จุลินทรีย์เขาก็จะทำงาน ราขาวต่างๆนะครับเขาก็จะเดินดีแล้วทำให้ เอ่อเป็นปุ๋ยได้เร็วแต่ถ้าเราไม่เอาดินมาถมเนี่ย ถ้าเราไม่ดินมาถมเนี่ย เขาก็จะโดนแดด เขาก็จะโดนแดดพอเขาโดนแดดปุ๊บ เขาก็จะตายมันก็จะทำงานได้ไม่ดีแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์ที่เราจะ ใส่ลงไปเพราะเขาก็ไม่เป็นจุลินทรีย์เขาก็ไม่ทำงานไม่ย่อยไม่เป็นอาหารของพืช ถ้าเราเข้าใจจุดนี้ว่ามันหมักมันต้องไม่มีแสงมันต้อง อ่ามีความร้อนอย่าเพิ่งเอาไปใส่รากพืชตรงนี้เราก็ง่ายหน่อย แต่ถ้าเราเอาไปใส่เลยยังไง พืชมันก็ ยังกินไม่ทันนะครับกินยังไม่ได้ก็จะทำให้พืชมันเกิดความเสียหาย แล้วก็ใส่ไป อันนี้ผม ให้แมคโครมาขุดเพราะว่า ผมปรับที่ใหม่แล้ว ตรงนี้มันเป็นถนนผมก็เลย เอากล้วย มาทำเป็นแนวกันชน บริเวณที่ข้างๆเพื่อไม่ให้ อ่า เกิด สารเคมีที่มากับอากาศเนี่ยเข้ามาในสวนได้ง่าย อาจจะกันได้ไม่ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เป็น อีกกำแพงหนึ่งที่ทำให้เรามั่นใจได้ว่า มันจะไม่ฟุ้งมากับอากาศมากนัก อ่ะ เนี่ยแล้วก็คลุมอย่างเงี้ยเสร็จ ครับผมเสร็จแล้ว อันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราปลูกอย่างนี้แล้วมันจะงามไหมทำอย่างนี้บนดินเหนียวแล้วมันจะได้ไหมมาตามมาดูครับ เหนื่อย เหนื่อยไหมน้องปาล์ม
ไม่เหนื่อยเลยครับรู้สบายมากเลย
ทำไมพี่เหนื่อยวะ อันนี้ปลูกเมื่อวานนะครับอันนี้ปลูกเมื่อวาน เนี่ยอันพวกเนี้ยปลูกเมื่อวานทั้งหมดเพื่อที่จะทำเป็นแนวกันชนแต่เมื่อวานนี้ฝนตกถ้าดูร่องรอยเนี่ยฝนตก ก็เลยรีบเพราะว่าเดี๋ยวรถรถปิกอัพเขาจะติดลมเอาขึ้นไม่ได้เคยมีอยู่ครั้งหนึ่ง คือเอารถลงมา แล้วฝนตก เอารถขึ้นไม่ได้เนี่ยครับอันเนี้ยปลูก ตอนฤดูแล้ง นะครับเดือนเมษาต้นเดือนเมษาเราปลูกแล้ววันนี้วันที่ เมษามี
ดีสิบสี่
พฤษภาใช่ไหมครับวันที่สิบสี่สิบสี่พฤษภาครับเนี่ย ผมเอามาปลูกตอนแรกก็ต้นเท่าๆต้นเมื่อกี้นะครับโตกว่านิดนึง ก็เอามาปลูกคนแถวนี้เขาก็บอกว่า เฮ้ยอันนี้มันดินเหนียวนะมันจะปลูกได้ไหมนะครับถ้าเรามาดูเนี่ยดูดูดูที่โคนเขาเนี่ย เนี่ยมาดูใกล้ๆดูที่โคนเขาเนี่ยมันจะมีหญ้าเกิดสังเกตว่าหญ้าจะเกิดแค่บริเวณโคนเขานะ ข้างเนี่ยไม่เกิด เดี๋ยวเราขุดลงไปดูว่ามันมีอะไรนะครับเนี่ยหญ้าเกิด เนี่ยข้างล่างคุยครับ ข้างล่างนี่มี นะครับเค้กอ้อย เนี่ยเค้กอ้อย เนี่ยเค้กอ้อย เนี่ยแล้วหญ้าก็มา แล้วเขาเดี๋ยวรากพืชเขาก็จะมากินเอง ครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับก็จะมีราก รากพืช เดินมากินเองเขาฉลาดกล้วยเขาฉลาดเขามีอาหารที่ไหนเขาจะมากิน เขาไม่ได้อยู่กับที่ เนี่ยเดี๋ยวรากเขาก็เดินออกมากิน ครับเนี่ย โตไวมาก ทำอย่างนี้แล้วโตเร็วมากครับ ก็การเดินของรากเขาก็เดินได้ดีแล้วดินข้างล่างมันก็ร่วนเนี่ยมันหายร้อนแล้วมันก็เป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยเป็นอินทรีย์วัตถุให้พืชแหละ ก็ง่ายเราไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยดูข้างบนเป็นดินเหนียวหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่ก็ เนี่ยข้างล่างเขาก็มีอินทรีย์วัตถุอยู่แล้วเดี๋ยวรากเขาก็ออกมากิน ก็อยากจะฝากไว้นะครับว่าสำหรับใครที่จะเอาไปปลูกใครที่มีดินไม่ดี ใครที่จะทำกล้วยช่วงนี้หรือ ใครที่จะปลูกไม้ผลอะไรเทคนิคนี้ก็ใช้ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เหนื่อย <laughs> ส่วนคงเป็นคลิปแรกที่เหนื่อยมาก เพราะว่าพูดไปด้วยขุดไปด้วย ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆเทคนิคเล็กๆน้อยๆของเราไทบ้านฟาร์มเมอร์นะครับการปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นก็ทำอย่างนี้ได้นะครับช่วงหน้าฝนนี้ ถ้าใครอยากลงไม้ยืนต้นเพื่อที่จะให้ อ่าพืชพันธุ์ของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีเพราะช่วงนี้ฝนเริ่มมาก็เหมาะที่จะปลูกไม้ยืนต้นนะครับก็ฝากไว้นะครับไทบ้านฟาร์มเมอร์ฝากติดตามเพจไทบ้านฟาร์มเมอร์ที่ Facebook แล้วก็ YouTube Channel ไทบ้านฟาร์มเมอร์แล้วก็ใครสนใจที่จะมาชมฟาร์มของเราก็แวะมาชมได้ที่ไทบ้านฟาร์มเมอร์ ตั้งอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอำเภอกุฉินารายณ์ตำบลบัวขาวก็อยู่บนตอนนี้ก็กำลังปรับโครงสร้างนะครับถ้าเรามองไปเราจะเห็น โค้งบางโค้งก็มีหลังคาบางโค้งก็ไม่มีหลังคาเรากำลังไล่ปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่น ก็เป็นถ้าใครเริ่มทำเกษตรอินทรีย์หรือใครที่อยากจะทำเกษตร เพื่อที่จะประกอบเป็นอาชีพก็เข้ามาเล่นกับเราหรืออยากมาศึกษาดูงานอยากมาหาความรู้ก็แวะมาดูได้เราไม่หวงความรู้เราอยากแบ่งปันอยากแชร์ต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณคนที่ดูคลิปนี้จนจบอาจจะยาวหน่อยแต่ก็ คงหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครที่สนใจไม่มากก็น้อยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ